วันนี้เราจะมาไหว้พระนะครับ ถือว่าพาท่านผู้ชมนะครับ มาไหว้พระนะครับ ขอพรนะครับ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาลองเสี่ยงเซียมซีนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าตัวเลขทุกตัวเนี่ยเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวเซียมซีกันนะครับ เดี๋ยวเสี่ยงตัวเลขกันนะครับ ว่าได้ตัวไหนนะครับ ไปที่ไหนผมก็จะใช้วิธีเสี่ยงเซียมซีนะครับ เสี่ยงเซียมซีขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เชื่อในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่เชื่อนะครับ แล้วจะประสบความสำเร็จนะครับ สาธุคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ จงปกปักรักษาดลบันดาลให้ข้าพเจ้านะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ครอบครัวนะครับ ผู้ใกล้ชิด หรือแม้แต่ทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องนะครับ ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆไปด้วยกันนะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ เดี๋ยวจะลองเสี่ยงเซียมซีดูท่านผู้ชมว่าจะได้ตัวไหนนะครับ เซียมซีเนี่ย เสี่ยงได้แล้วผมจะนำไปลุ้นไปเสี่ยงตัวเลขนะครับ ขอให้เข้ารางวัลที่หนึ่งเด้อ ได้รางวัลใหญ่ๆ ต้องขอรางวัลใหญ่ๆนะครับ รางวัลเล็กไม่ต้องขอนะครับ ขอรางวัลใหญ่ไปเลยนะครับ ก็ได้มีเงินทำบุญนะครับ เยอะๆ
มีใบบ่ ใบมันอยู่บนมันนี่
ใช่ครับ
ใบเซียมซี
อ๋อ
อยู่ข้างบน
อันนี้ก็ได้
ข้างบนก็มี
อ๋อ อันนี้ก็ได้ครับ เอาตัวเลข
เออ
ไฟไหม้ธูปแล้วครับ งวดนี้เขาได้ตัวใดครับ งวดนี้
ฮะ
หลวงตาบ่มักแน่บ่
บ่ฮู้คือกัน
บอกจักตัวแน่ บ่ได้ไปลุ้นแน่ <laughs> ถามหลวงตา ท่านหลวงตาท่านบอกท่านไม่รู้นะครับ 22 ท่านผู้ชม เลขจะเบิ้ลบ่ 22 เดี๋ยวขออีกตัวหนึ่งนะครับ 22 ตัวแรก 22 นะครับ สาธุ 35235 5253นะครับ235 5253นะครับ ท่านใดชอบนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ235 2235แล้วก็235 3532นะครับ รวยๆนะครับท่านผู้ชมงวดนี้ เฮงๆแน่ นะครับ ตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับตัวเลขนะครับใครชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ2 2 2 3 5 2 3 3 5 5 2 5 3สวยสวยเลขถือว่าสวยนะครับ